ครับวันนี้อาจารย์พบกับอาจารย์อีกแล้วนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเสริมโชควาสนาเสริมดวงชะตาดีเสริมการเงินการทองสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับทั้งวันพุธกลางวันและวันพุธกลางคืนเลยนะครับอันนี้อาจารย์จะมาแนะนำวิธีการเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยเดี๋ยว ลองเปยก่อนคนที่เกิดวันพุธเนี่ยทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ส่วนตัวสูงแล้วก็เป็นคนที่คิดมากเป็นคนที่คิดละเอียดเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจุกจิกหน่อยนึงนะคะค่อนข้างที่จะจิกหน่อยนึงไม่หน่อยนึงแหละค่อนข้างที่จะมากด้วยแล้วค่อนข้างที่จะมีอารมณ์คิดอารมณ์เครียดถ้าอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนอื่นๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าอยู่กับตัวเองหรืออยู่คนเดียวแล้วค่อนข้างที่จะคิดค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับว่าดูหนังดูซีรีส์อะไรต่างๆไปแล้วรู้สึกว่าจะหวั่นไหวไปแล้วก็รู้สึกแบบมีการเหมือนกับเรานี่คือ พระเอกนางเอกอะไรอย่างนี้ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามีอารมณ์กับตัวเองมากหน่อยนึงนะอันนี้ก็มีเป็นทั้งผลดีและผลเสียนะเพราะฉะนั้นไอ้คนที่เกิดวันพุธเนี่ยค่อนข้างที่จะแล้วอีกคนที่เกิดวันพุธเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นคนที่มีเมตตาเสน่ห์ต่อเพื่อนตรงข้ามและเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะข้างนอกเนี่ยดูแข็งแกร่ง ข้างนอกนี่ดูแข็งแกร่งแต่ข้างในนี่อ่อนไหวนะบอบบางนะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะครับไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะค่อนข้างที่จะสร้างก่อคุ้มกันให้ตัวเองสูงแต่ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า เมื่ออยู่คนเดียวหรืออยู่กับครอบครัวรู้สึกว่าจะต้องการคนเอาใจใส่คนดูแลเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธเนี่ยจะทั้งวันพุธกลางวันและกลางคืนจะชอบโหยหาความรักอยู่ตลอดเวลานะคนที่เกิดวันพุธจะชอบโหยหาความรักอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามีสื่อมีเซนส์มีสัมผัสนะค่อนข้างที่จะเห็นเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานวิญญาณหรือสิ่งต่างๆที่เหนือ กว่าธรรมชาติหรือพลังงานต่างๆนั่นนะอันนี้คนเกิดวันพุธแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนสำหรับคนเกิดวันพุธนะวันอื่นๆก็มีเซนส์เหมือนกันแต่คนที่เกิดวันพุธเนี่ยอำนาจเซนส์จะแรงหน่อยนึงนะเพราะว่ามันเป็นกำลังภูมินะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธเนี่ยค่อนข้างที่จะถ้าจะประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จเลยรวยคือรวยแบบเปรี้ยงป้างเลยนะมีโชคมีโชคกระทันหันเลยแต่ถ้าติดขัดก็คือจะติดขัดยาวเลยปี2ปี3ปีจะติดขัดทำไม่ค่อยขึ้นทำอะไรต่างๆไม่ค่อยดีเลยวันนี้อาจารย์จึงจะมาแนะนำวิธีการเสริมเพราะดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็จริงเป็นคนที่คนรักใคร่ชอบก็จริงแต่จะชอบทำเขาเรียกว่าคนจะชอบเข้ามาหลอกทำให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียความรู้สึกแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองนั้น ตอนแรกก็จะทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยมีค่ามากแต่พอหลังจากนั้นก็จะทำให้เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเสีย เหมือนกับเราไม่ได้อะไรเลยแล้วเราก็ มาหลอกเรามาทำให้เราเจ็บช้ำใจมาทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็จากไปอะไรอย่างเงี้ยนะจะเป็นอย่างนั้นคนที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนนะอันนี้จะเป็นผลสำคัญและแต่เกี่ยวกับเรื่องของถ้าลงทุนการเงินเลยค่อนข้างที่จะดีมากนะการเงินการทองลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรต่างๆนี่ค่อนข้างที่จะดีนะแต่คนที่เกิดวันพุธเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบหน่อยนึงนะแต่ก็ไม่ได้มากเพราะว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยจะเป็นคนที่นะมีเขาเรียกว่ามีใครที่จะมารับเปรียบก็จะมีอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยที่จะมาคอยผลักดันออกทำให้ ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบเพราะฉะนั้นเทพประจำวันพุธเนี่ยค่อนข้างที่จะช่วยเหลือดีนะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธอาจารย์จึงจะแนะนำให้บูชาสิ่งไหนที่จะมีเข้ามาเสริมดวงชะตาและเสริมโชคเสริมลาภและเสริมการเงินการทองและเสริมสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตให้เห็นผลเร็วที่สุดนะคนที่เกิดวันพุธที่จะดีที่สุดทั้งกลางวันและกลางคืนนะเพราะว่ามีทั้ง เทพพระราหูเนี่ยที่คอยคุ้มครองในวันพุธเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนะสิ่งที่จะมีบูชาเลยถ้าเป็นวันพุธกลางวัน ถ้าเป็นวันพุธกลางวันให้บูชาพระเกศหรือพญานาค คนที่เกิดวันพุธกลางวันให้บูชาพญานาคหรือพระเกศนั่นเองนะแต่ถ้าบูชาพญานาคก็คือพญานาค1เศียรก็ได้3เศียรก็ได้5เศียร7เศียร9เศียรก็ได้แล้วแต่เราแต่ถ้าเป็นพญานาคที่จะเหมาะสมสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน คนที่เกิดวันพุธกลางวันแนะนำเลยให้บูชาพญานาคนะแต่พญานาคที่จะบูชาให้เป็นสีเขียว ให้เป็นสีแดงให้เป็นสี ดำหรือสีอมทองอย่างเงี้ยอันนี้จะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เกิดวันพุธดีที่สุดนะแต่ถ้าเป็นพระ หรือว่าวัตถุมงคลที่เป็นพระพุทธเจ้าตอนที่เกิดวันพุธถ้าเป็นพระพุทธเจ้าจะแนะนำให้บูชาหลวงพ่อโสธรนะครับจะแนะนำให้บูชาหลวงพ่อโสธรนะขอถ้าบ้านใครยังไม่มีนะก็แนะนำให้หาเป็นรูปภาพก็ได้นะเป็นรูปหล่อรูปปั้นก็ได้ที่เป็นองค์จำลองหลวงพ่อโสธรนะครับว่ามาบูชามาอธิษฐานหรือถ้าใครมีโอกาสได้ไปไหว้องค์จริงหลวงพ่อโสธรก็ได้สำหรับคนที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนอันนี้จะช่วยเสริมการเงินการทองเสริมวาสนาเสริมสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตใครยิ่งถ้าใครลงทุนธุรกิจนะแนะนำเลยยิ่งต้องไปไหว้พระหลวงพ่อโสธรนะหรือว่าขอให้มีรูปหล่อรูปปั้นมาตั้งไว้นะอยู่ที่บ้านไว้สำหรับสักการะบูชาที่บ้านเราเลย อันนี้คือ มีหลวงพ่อโสธรมีพญานาคราชนะครับแล้วคนที่เกิดวันพุธกลางคืนล่ะคนที่เกิดวันพุธกลางคืนถ้าเป็นเทพที่จะบูชาดีที่สุดก็คือพระพิฆเนศ พระพิฆเนศและก็ภรยาครุฑนะครับพระพิฆเนศแล้วก็ภรยาครุฑนะหรือพญาครุฑเนี่ยจะบูชาดีจะเป็นเหรียญเป็นผ้ายันเป็นอะไรก็ได้ติดไว้ในห้องพระอันนี้จะช่วยเสริมให้ไม่แนะนำให้เอาไปไว้ในห้องนอนนะครับแนะนำให้ไว้ในห้องพระนะครับหรือว่าติดไว้หน้าบ้านสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับแนะนำให้เป็นภรรยาครุฑแล้วก็เป็น หลวงพ่อถ้าเป็นพระสำหรับคนเกิดวันพุธก็คือหลวงพ่อโสธรเหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืนแต่จะแตกต่างกันก็คือ เทพนักษัตริย์ก็คือถ้าเป็นกลางคืนให้บูชาพญาครุฑถ้าเป็นวันพุธกลางวันให้บูชาพญานาคราชอันนี้จะเสริมดวงชะตาคนละแบบหรือจะเสริมบูชาทั้งสองสิ่งนี้ก็ได้สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับไม่จำกัดนะครับอันนี้จะเห็นผลเร็วแต่ถ้าเป็นด้านการค้าขายการเงินการทองล่ะด้านการค้าขายการเงินการทองจะแนะนำให้บูชาพระพิฆเนศปางประทานพรสำหรับคนที่เกิดวันพุธ นะครับแนะนำให้ไหว้พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับและสิ่งที่จะไหว้แล้วเห็นผลเกี่ยวกับเรื่องของการโชคการลาภคือไหว้เทพอยู่2อย่างคือไหว้เทพนะครับไหว้เทพอะไรไหว้พระอินทร์ ไหว้พระพรหมไหว้ พระพิฆเนศ3อย่างนี้นะครับนะแต่ถ้าใครมีถ้าเราไปเห็นแบบว่าศาลพระพรหมอยู่ที่ใดเราก็สามารถนำพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะไปอธิษฐานไหว้ขอพรได้เห็นรูปหล่อรูปปั้นที่เป็นพระอินทร์นะครับหรือองค์อมรินทร์อยู่ที่ไหนเราก็ไปไหว้สักการะได้สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับนะแต่ก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเกิดวันพุธโดยทีเดียวเราก็ไหว้ได้ทุกอย่างแต่เอาสำหรับคนที่ดวงชะตาที่เหมาะสมและสมพงดวงในช่วงระยะดวงชะตานะครับก็คือลองไหว้อย่างนี้ดูแต่ถ้าจะเห็นผลดีที่สุดก็คือพระพิฆเนศปางประทานพรนะครับแล้วก็ถ้าลงทุนธุรกิจก็จะแนะนำให้ไหว้ถ้าจะแนะนำลงทุนธุรกิจก็จะแนะนำให้ไหว้ พระพรหมนะครับอันนี้จะช่วยเสริมและสิ่งที่จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าจะเสริมโชคเสริมลาภเสริมวาสนาดวงชะตาดีสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับถ้าเป็นบ้านนะครับขอให้มีช้างนะฮะขอให้มีรูปช้างจะเป็นรูปเล็กรูปใหญ่ก็ได้ตั้งไว้หน้าบ้านตั้งไว้หน้าประตูบ้านอันนี้จะช่วยเสริมอำนาจเพราะเทพวันพุธก็คือมีเทวดาทรงช้างนะอันนี้จะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจวาสนาขอให้มีรูปช้างติดตัวไว้นะครับนะอันนี้จะช่วยเสริมเห็นผลดีที่สุดเลยถ้าเป็นของเสริมโชคเสริมลาภหรือเสริมมงคลและอีกสำคัญอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับเราลองเอาเหรียญ10นะครับเอาเหรียญ10นะเอาเหรียญเงินเหรียญทองแต่เหรียญเงินเหรียญทองก็คือเหรียญ10 บาทของเราเนี่ยนะเอาห่อผ้าสีแดง ห่อผ้าสีแดง1ห่อห่อผ้าสีขาว1ห่อผูกให้เรียบร้อยแล้วเอาไปแขวนไว้ต้นไม้หน้าบ้านนะแขวนไว้ต้นไม้หน้าบ้าน3 วันนะอันนี้จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของปัดสิ่งนพเคราะห์ร้ายแล้วก็เมื่อลมมันพัดเขาเรียกว่าหาทิศทางลมแต่ถ้าเอาไว้ทิศทางไหนเอาไว้แขวนไว้ตรงหน้าบ้านแขวนไว้ตรงต้นไม้จำเป็นว่าจะต้องแขวนไว้บนต้นไม้นะครับแล้วก็เอาเงินเหรียญ10มาใส่ในห่อผ้าแล้วก็ห่อมัดดีๆดึงขึ้นแล้วก็ไปผูกกับต้นไม้แล้วก็ให้ลมพัดเวลาลมพัดก็คือเขาเรียกว่าเป็นการแก้เคล็ดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองเพราะดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธเนี่ยค่อนข้างที่จะเงินทองเนี่ยออกมากหน่อยนึงทำอะไรต่างๆปุ๊บเสร็จชั้นใจใหญ่ชั้น ให้เงินให้ทองแต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์คนที่เกิดวันพุธ ประมาณสัก 4 โมง 5 โมงเย็นขึ้นไปจนถึงค่ำเนี่ยจะค่อนข้างที่จะขี้เหนียวหน่อยนึงนะขี้เหนียวหน่อยนึงแต่ถ้าให้ก็ให้เลยจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธเนี่ยจะแนะนำว่าถ้าเสริมโชคก็คือให้หาเงินเหรียญ10เนาะผูกใส่ผ้าแดงผ้าขาวแล้วก็ไปแขวนอยู่ที่ หน้าบ้าน นะตามต้นไม้หน้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวเขาก็เรียกว่าจะมีพัดโชคพัดลาภแล้วก็อธิษฐานก่อนอธิษฐานขอเงินขอทองวันนี้ข้าพเจ้าขอเงินขอทองนะนำตัวนี้มาบูชาโชคแล้วก็ไปแขวนแล้วก็ให้ลมพัด3 วันพอ3 วันเสร็จปุ๊บเราก็เอาเงินนั้นไปแกะ ผ้าแดงผ้าขาวที่เราแขวนบูชานั้นออกมาแล้วก็นำเงินนั้นไปซื้อขนมนมเนยซื้อน้ำให้บิดามารดาให้ไปใส่บาตรพระก็ได้นะหลังจากนั้นจะเห็นผลเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภแต่ถ้าวิธีการที่จะจุดธูปให้เกิดทรัพย์เกิดเงินเกิดทองสำหรับคนที่เกิดวันพุธจะแนะนำให้ไหว้เทพเทวดาหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับหันหน้าไปทางทิศใต้หันหน้าไปทางทิศใต้จุดธูป36 ดอกหันหน้าไปทางทิศใต้อธิษฐานบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ขอโชคขอวาสนาขอดวงชะตาดีนะครับแล้วก็อธิษฐานสิ่งที่ปรารถนาของเราพออธิษฐานเสร็จแล้วก็ธูปบนตัวแล้วก็ปักลงไปบนธรณีสิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมเห็นมงคลและเห็นผลดีลองทำดูนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับจะช่วยเป็นวาสนาดวงชะตาดีของเรามากที่สุดนะครับ